Brutal. <laughs> I prefer to think of myself.
กำลังไปอันนั้นว่าเขาอยู่ตรงกลางแมปพอดีเลยนะเมื่อกี้นะ
อืม
เออไปเจอตัวนี้พอดีเลยอะ เปล่าผมไม่ตัดคลิปนะเสียงเมื่อกี้ไม่ตัดหรอก
โห อายเขาเถอะ
เอาแต่เฉพาะเสียงเนี้ยตัดออกตัดเอาเฉพาะตอนเนี้ยนะ เฮ้ยคนไปอยู่ไหนหมดอ่ะ เฮ้ยปลาผมไม่เห็นคนเลยนะเนี่ย
อืม
โดนแน่โดนแน่โดนแน่ <coughs> กลางห้องโถงทำไมไม่มีคนเลยเมื่อกี้
หนีหมดแล้วเนี่ย
เหรอ
เดี๋ยวมันเจอคนไทยด่าวะ
เหรอ
ว้าว Thailand is so go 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 go
<laughs>
ไปเข้าไป
เข้าไปอยู่แล้ว เอาเข้าทางไหนอ่ะ มีคนป่ะ
ไม่มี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 สี่ตัวอยู่ฝั่งหนึ่งของแมป
Oh, I'll find a use for these.
โอ้สีทองเต็มเลย
Oh, I'll find a use for these.
อืม
ออฟโค้ดออฟ
ในในผาอยู่ไหน
ออฟ
They're close.
มาแล้วหน้าผมหน้าผม
You ready for a show?
Come and join the bloodshed already!
Well, you never said your safe word.
สวยงาม เพื่อนมันน่ะนั่นน่ะเพื่อนมันข้างหลังเนี่ยป๋า ไปไหนแล้ว
อ่ะ
เพื่อนมาแล้วป๋า
Well, you never said your safe word.
จะเกิดมา จะเกิดมาให้หมด
เนี่ยเกิดใกล้ๆนี่เปล่ามันเกิดเมื่อกี้
เฮ้ย ออฟออฟอยู่ไหนวะ
นี่ไง
เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ตี้ใหม่ตี้ใหม่
เอาไหมเราไม่เอาก็หนี
Not without a spool, huh?
โอ้ผมหนีทันไหมเนี่ย หนีก่อนหนีก่อนป๋าหนีก่อนปล่อยมัน ปล่อยมันตีกัน
They're not prepared for the torment that awaits them.
มันตีกันอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
หนีมาหนีมาหนีมา
เดี๋ยวผมยืนดูมันอยู่เฮ้ยป๋าเราแจมได้เราแจมได้ป๋าป๋ามานี่มานี่มานี่ มันดูมันดูมันดูมัน
ไปไป
Much better.
ดูมันเห็นปะ
Thanks.
เห็นว่ามันตีกันอยู่เห็นปะ ไปไปเอาเลยปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ไป
ไป
Not without a spool, huh?
And you thought I
ตาย หนึ่ง
No life is sacred,
was just a pretty face.
especially not yours.
เฮ้ยมันบล็อกผมป่ะ
Oh, <laughs> is that too rough for you?
สวยตายหมดตายหมดปะ
You ready for a show?
เดี๋ยวเกิดมาใหม่ซ้ายสัตว์ เฮ้ย
ทำงานถือว่าเราทำงานได้ดีกันมาก
Ooh, shiny.
คงไม่มีใครอยากเกิดตรงนี้แล้วแหละ เขากลัวเรา ฟูย
The shadow will shortly begin to spread.
ใครมาอีกอะปะ
ยัง มีแน่นอน
ไม่ไม่ผมจะไปเอานี่ผมจะไปเอาไอ้
เสียงสลิงเมื่อกี้
นี่ไงนี่ไงมันสู้กันอยู่อะ
Someone take this.
ปะปะปะไปเราไปบวกได้นะ เอาอีกปะ
ไปดิ
มานี่มานี่เนี่ยตรงผมเนี่ยมา
อ๋อไอตี้นี้ไงตี้ที่เราฆ่าไปอะ
The shadow thickens.
<laughs>
You can wait. Come out, come out, wherever you are!
Well, you never said your safe word.
I'm only sorry it didn't hurt more.
ได้หมดยัง
หมดแล้ว
ยัง เหลือเยอะเลยเนี่ย
I'm only sorry it didn't hurt more.
ได้หมดปะ
หมดหมดหมดโอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง
And the blood will flow once more.
เอาสลิงเอาอะไรไปไหนสลิงมีน้อยจังวะ
โอ้ดาบใครตกบ้างวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
บล็อกกันเต็มเลย
มันอยู่ตรงนี้กันเยอะจังวะ
ก็ไม่รู้แหละครับแต่ก็อยู่แบบว่าอยู่แบบอยู่แบบว่าเจ็บๆอ่ะ <laughs> อยู่แบบว่าอ่อนนะครับ
เฮ้ยสังหารห้าว่ะเอาเรื่อง
พานะ
เออ
เฮ้ยโหดจังอ่ะอ๋อเท่ากันเท่ากันผมก็ห้าเหมือนกัน
Who's with me?
หึอะไรอีกอ่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปไหนอ่ะปะโอ้ข้างบนต้นไม้บนต้นไม้
เอาตัวนี้ตัวนี้ก่อน
โอ้มันบล็อกผมแล้วเนี่ย
They're not prepared for the torment that awaits them. Come out, come out, wherever you are!
And you thought I was just a pretty face.
I'm only sorry it didn't hurt more.
And I thought we had a future.
เหลือไหม
You ready for a show? Oh, was that too rough for you?
นู่นน่ะปลาสู้กันอีกสองตัวนั่นน่ะ
You can wait. Knock it off.
ตรงนู้นตายยัง
ยังผมจะตายปะ
Knock it off.
เฮ้ยจะตายแล้ววะ วิ่งเหรอ
Ooh,
ได้ปะได้ปะ
shiny.
เหลือนิดเดียวเองอะ ตายหมดปะ
I was fine.
สวยงามมากสวยงามมาก
มาอีกแล้ว
ไหน ผมเนี่ย
เอา เอาเหรอ
ตัวไหนก่อม่วงเมื่อกี้เห็นอยู่
ยังระแวงอยู่ เฮ้ยมีโค้ดไหนบ้า เห็นป่ะมันตามเองอยู่น่ะ
Shiny.
ออฟเพิ่มเกาะออฟ
ใช่เหรอ
Now back to the killing. Your death was not in
นี่ไง นี่เหรอเจอ ธนูยิงดิ
It brightened my whole day.
มาอีกแล้วป๋ามาอีกแล้วสู้กันสู้กันอยู่
มึงโอ้ยมึงอะไรของมึงกันวะ มึงบ้าเปล่าเดี๋ยวมึงบ้าเปล่า
เอาเลยเอาเลยป๋าเลยเลยเลยมันสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่
ไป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 
ที่สามสองหนึ่งว่ะ
เอาเอา เอาเราด้วยเอาเราด้วย
เฮ้ยต้องตีไอ้สองตัวก่อนป่าวะ
ไปเลยไป
นี่มันมาเนี่ยป๋าอยู่ผมเนี่ย
You can wait. They're not prepared for the torment that awaits them.
ตาย
นั่นน่ะนั่นตัวสองตัวนั่นน่ะ ป๋าอยู่ผม
เอาตัวใกล้ตายก่อนดิ
I'm out of spools.
ตัวไหนอะ ตัวไหนมันก็ใกล้ตายหมดเลยป๋า
No life
Well, you never said your safe are yours.
มาอีกแล้วป๋า
You thought I was just a pretty face.
I'm only sorry it didn't hurt more. You can wait. Come out, come out, wherever you are!
The shadow will shortly begin to
That's about a spool, huh?
Well, you never said you're safe.
เข้ามาดิสัตว์ เฮ้ยเขาบอดปะวะเนี่ยตาเนี้ยไอ้เหี้ย
บอทเยอะมากอะผมว่าบอทนะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยเกินไป
มาอีกแล้วป๋า
โอ้ย
เอาตัวสิงโตก่อนนะ
I'm out of spools.
You thought I was just a pretty
เฮ้ยป๋ามันทำไมเยอะจังวะ
You can wait.
บอกผมแล้ว
The shadow thickens.
We had a
I'm out of spools. Your death was not in vain. It brightened my whole day. Knock it off.
Oh, was that too rough for you?
เฮ้ยบอทจริงๆเหรอวะ
โอ้ยพอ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 เหอะพอ
บอทหรือเปล่าวะ
พอได้แล้ว
เฮ้ยบอทหมดเลยนะเนี่ย
พอได้เลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วยิง ปืนมานั่นปะ
You ready for a show?
They're not prepared for the torment that awaits them.
เฮ้ยบอทไปมันมาเยอะจังอะ
อุ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ป่ามันสองตัวไง
No life is sacred,
ตายหนึ่ง
especially not yours. I'm only sorry it didn't hurt more.
ตายไป เอาวง เฮ้ยตีกันอยู่ข้างบนอีกว่ะข้างหน้าอีกข้างหน้าอีกไปเพิ่มเลือดเลย
โอ้
That's better.
โอ้ทำไมมันเยอะจังเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาออฟเข้ามาออฟเข้ามาออฟเข้ามา เยอะไปเยอะไปเยอะไป
ขอตัวเดียว
Not without a spool, huh?
ผมไม่มีไม่มีบุ๊ก
ไม่มีสลิงแล้วนี่
เหมือนกันเนี่ยเพิ่งได้เนี่ย
I was fine.
โอ้โหนี่ก็แบตอันนี้ก็หมดดิ เฮ้ยมันตามจังวะ
เข้าวงก่อนนะ ปล่อยมันตีไป
เนี่ยวงอยู่เนี่ยป๋าวงเนี่ยมาเก็บของมาเก็บของไม่เป็นไรหรอกของเรา
โอ้สลิงสลิง
ใช่ เฮ้ยมีคนยิงข้างหน้าอีก
อุ้ยเฮีย
อืม
You ready for a show?
โอ้ยบล็อกผมแล้ว
And I
นี่ต่อยแม่งเลยสัตว์
That's better.
ป๋าป๋ามันสู้กันเนี่ยป๋าเอามันดีไหม
Still alive? Shame.
Well, you never said your safe word.
เฮ้ยมันจับผมแล้ววะ
เอาออกมาเอาออกมาเอาออกมาออกมา
ดิ้นรนอยู่ดิ้นรนอยู่
เอา
มันทุบผม
มันสู้ไปมันสู้ไป เอาเอาเอาห่างห่างห่างเลยห่างเลยปล่อยเลย
กำลังจะออก ต้องใช้ตีออกเลยอะ ต้องใช้ skill ออกอะ
Ooh, shiny.
ของหมดอะของกินหมดอะ
ใช่บอทเหรอวะไอ้เหี้ย มันบล็อกเอาบล็อกเอาเลยนะ
Shadow will soon spread.
That's better.
เอาสองตัวนี้ไหมล่ะปะ เฮ้ยแล้วกดจัดอันดับไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
And I we have
The shadow spreads.
เฮ้ยมันบล็อกเฉยว่ะ
Too rough for you?
โอ้สลิงหมด
ตีกันอยู่ไหนอ่ะ โอ้มันบอทแล้วเนี่ยบอทหมดเลยเนี่ยป๋าเกมนี้มันบั๊กมันเอาบอทมาให้เราเล่นด้วย บอทก็ได้แรงนะครับเอาหมดครับผม เอาหมดแล้วครับจังหวะนี้เอา
ใช่บอทเหรอวะ
แชมป์เว้ยแชมป์เว้ยโย่จัดอันดับแชมป์แล้วครับบอทก็บอทดิครับ
เฮ้ยกูไม่ได้กด
จัด กดหุ่นเหรอ
กูไม่ได้กดหุ่นนะ
เฮ้ยดูเราค่าเลยสิบห้าสิบแปดเลยนะบอทยังไงก็บอท
เฮ้ยแต่ไม่มีบอทนะเมื่อกี้ก็คนนะ มีคนอยู่นะไม่มีคนอยู่นะ
คนปะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยแต่เราเล่นแรงไม่ใช่เหรอ เฮ้ยแรงไม่บวกป๋า
จัดอันดับคู่น่ะ มันจะไม่บวก
เนี่ยไม่เห็นขึ้นแรงเลย
เนี่ยสี่สิบเนี่ยบวกสี่สิบ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยขึ้นเปล่าวะ
เออบวกสี่สิบ
เหรอ
ของผมบวกทั้งสี่สิบเลยนะ
เฮ้ยบวกจริงด้วยวะแรงจริงด้วยเฮ้ย
เฮ้ยหรือเราเก่งเองวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
โอเค
ผมใช้กระบี่อ่ะมันโหดเกินเลยว่ากระบี่ผมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไล่ลำอ่ะไล่ลำอ่ะ
จังหวะมันบั๊กพอดีเราเป็นดวงหรือเปล่าบอทหรือเปล่าวะ
มันไม่ผมดูแล้วมันไม่ใช่บอทอ่ะมัน แต่ก็มีส่วนใหญ่ก็มีบอทก็มีนะก็แต่เล่นเหมือนหุ่นเลยว่ะ
บอทดิ เล่นเหมือนหุ่นเลยจริงๆนะแบบเมื่อกี้ โอ้ได้กำไรเว้ยได้เอ้ยผมขึ้นอันนี้แล้วป๋า
อืม
silver แล้วดิ
เนี่ย เฮ้ยคุณไปก่อนผมได้ไงเนี่ยผมอีกตั้ง
โอเคโอเคครับปิดคลิปป๋าวันเนี้ยกล่าวปิดคลิปหน่อยดิแชมป์ฟรี
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หวานหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยผมผมฆ่าเยอะกว่าออฟป่ะเนี่ย
เอ้ยค่าเยอะกว่าค่าเยอะกว่า
โอ้ยไม่ได้นะเนี่ย บอกแล้ว
เฮ้ย
อย่าให้ของขึ้นอย่าให้ของขึ้น
ทำทำยังไงมันจะได้เล่นฟรีอย่างนี้อีกวะ
บอกแล้วอย่าให้ของขึ้นไม่เชื่อ
เออ